สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดู วิธี รับกับสถานการณ์กับคนที่ คิดบวกคนที่ขี้นินทาคนที่ ขี้บ่นจู้จี้จุกจิกหลายๆคนคงจะเคยเจอนะคนที่แบบ toxic หรืออะไรก็แล้วแต่คนที่แบบร้ายนะ แจ็คแคนฟิลด์ได้กล่าวไว้ว่า วิธีรับมือ กับคนที่ toxic หรือว่าคนที่ ขี้บ่นขี้จู้จี้จุกจิกคนที่ นำเรื่องร้ายๆหรือขี้นินทาเพื่อนเนี่ย เขาบอกว่าแจ็คแคนฟิลด์บอกว่าให้คุณเนี่ย เลือก ที่จะ สานสัมพันธ์ต่อกับคนคนนี้หรือเลือกที่จะไป นะคะทุกคน คนทุกคนนะคะคนรอบตัวคุณทุกคนเนี่ยมีทั้งบวกทั้งลบ หากคุณเลือกที่จะอยู่กับคนนี้ต่อ สานสัมพันธ์ กับคนนี้ต่อ คุณก็เลือก ดูเฉพาะที่เขาเป็นบวก นะคะ เมื่อคุณมองเห็นด้านบวกหรือด้านดีของเขาเนี่ย ให้คุณ ชื่นชมด้านนั้นให้เยอะๆนะคะ เมื่อคุณชื่นชมเขาด้านนั้นเยอะๆเนี่ย เขาคนนั้นเนี่ยก็จะดึงศักยภาพด้านนั้นออกมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะคะ เพราะว่าเหมือนบางคนเนี่ย เขา toxic ก็จริงแต่ คุณไม่สามารถตัดความสัมพันธ์กับเขาได้ นะคะเพราะเขาอาจจะเป็นพ่อแม่พ่อคุณแม่คุณ น้องคุณพี่คุณผัวคุณเมียคุณแฟนคุณ หรือเพื่อนที่เคยดีต่อคุณ นะคะฉะนั้นให้ แจ็คแคนฟิลด์บอกว่าให้คุณ เลือก ฟังหรือเลือก คุยแต่สิ่งดีๆกับเขาเท่านั้นนะมองแต่สิ่งดีๆกับเขาเท่านั้น สิ่งที่ดีก็ไม่สิ่งที่ไม่ดีของเขาก็ไม่ต้องไปโฟกัสไม่ต้องไปพูดถึงไม่ต้องไปวิพากษ์ไม่ต้องไปวิจารณ์แต่ให้ชื่นชมสิ่งดีๆที่เขาทำแทน ให้มองแต่ข้อดีของเขา นะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยก็จะดีขึ้น อันเนี้ยข้อนี้นะการคิดว่าทุกคนเนี่ย ใช้ได้กับ ทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องความสัมพันธ์กับทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานอะไรก็แล้วแต่ ให้คนมองแต่ข้อดี นะคะ แล้วคุณก็ คุณก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแสงสว่าง นะคะ เป็น vibration ที่ดี เป็นตัวอย่างให้กับเขา นะ เพราะคุณ ไปเขาเรียกว่าอะไร ไม่สามารถที่จะไปสอนเขาได้ แค่คุณเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขา เมื่อเขาพร้อม ที่จะเรียนรู้จากคุณ เขาก็จะมาขอเรียนจากคุณเอง หรือเขาเห็นว่าคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี เขาก็จะมาขอเรียนรู้จากคุณเอง หรือว่าเขาเห็นคุณเป็นคนที่แบบเลิศมาก คุณก็จะเป็น แม่เหล็กดึงดูดแต่คนดีๆสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณเอง และเขาก็อยากที่จะ มาอยู่กับคุณ นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้ ในชีวิตประจำวันกันดูนะคะ อันนี้เป็นแบบว่า เป็นเรื่องที่แบบเข้าใจง่ายมาก ก็คือแค่มอง ด้านดีและชื่นชมเขา แล้วเขาจะทำเพิ่มผลสิ่งนั้นให้กับคุณเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีนะคะ ทุกคนคู่ควรกับชีวิตที่ดี ทุกคนคู่ควรกับความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ กดติดตาม กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย